เซตนี้รหัส หนึ่งเจ็ด นะคะ สีดำเซตนี้รหัส หนึ่งเจ็ด สีดำนะคะ คุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหาผ้าตัดชุด คุณลูกค้าคะผ้าตัดชุดเซตนี้ใส่ดีใส่ง่ายใส่สบาย คุณลูกค้าขาซักเครื่องได้แล้วก็สีไม่ตกนะ แล้วก็ลวดลายนะคะ ที่คุณลูกค้าได้ดูได้ชมอยู่ในขณะนี้เป็นงานผ้าไทยกัดลายไม่ใช่ผ้าพิมพ์ลายนะ แล้วเนื้อผ้านะคะมีความนุ่มผิวทิ้งตัวมากๆเลยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ จะสั่งซื้อเฉพาะผ้าลาย ห้าร้อยเก้าสิบ บาท หรือว่าจะสั่งซื้อเฉพาะผ้าสีพื้นที่เป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสามตะกอแบบนี้ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทก็ยินดีค่ะ คุณลูกค้านะคะ อยากซื้อแบบไหนซื้อได้เลย อยากซื้อเฉพาะผ้าตัดเสื้อ อยากซื้อเฉพาะผ้าไปตัดผ้าถุงแบบนี้คุณลูกค้าก็ซื้อแยกได้นะ แต่ถ้าคุณลูกค้านะคะ วันนี้ค่ะจัดโปรสุดพิเศษสั่งซื้อเป็นเซ็ตจากปกติ หนึ่งพันแปดสิบ บาท วันนี้ลดพิเศษสุดๆ เหลือเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ไม่พอแค่นั้นค่ะ เรายังมีนะคะผ้าขาวม้าค่ะ นุ่มมีผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายนะคะ แถมให้ฟรีอีกหนึ่งผืนด้วยนะคะ ราคาผืนละหนึ่งร้อยบาทค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe นะคะ ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราด้วยนะคะ งานผ้าไทยของฝากในวันนี้ งานผ้าไทยของฝากในวันนี้ค่ะ คุณลูกค้าจ๋า ซึ่งคุณลูกค้านะคะ ก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะ ผืนนี้ค่ะ สีดำสีดำค่ะ คุณลูกค้าขาสวยไหม ลายหมักจับนะคะ คุณลูกค้าขาลายหมักจับสวยๆแบบนี้ ซึ่งคุณลูกค้าชอบมากเลยนะ คุณลูกค้านะคะ จะให้ทางร้านของเรานะคะ ตัดเป็นผ้าถุงได้นะ ตัดได้จ้ะพี่ ให้นุ่มตัดเป็นผ้าถุงให้เนาะ ได้เลยนะคะ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ หรือว่าอยากตัดเป็นกระโปรงนะคะ คุณลูกค้าอยากตัดรูปแบบไหนบอกได้เลยนะจ๊ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด งานผ้าไทยสวยๆแบบนี้จากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรา คุณลูกค้าขาเนื้อผ้าเรียบเนียน เนื้อผ้าเรียบเนียนต้องขอบอกแบบนี้ คุณลูกค้าขาไม่หนาแล้วก็ไม่บางค่ะ ไม่หนาแล้วก็ไม่บางเป็นเนื้อผ้าที่พอดีสวย พอดีใส่ ซึ่งคุณลูกค้านะคะ ก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด งานผ้าไทยผ้าทอสวยๆแบบนี้จากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราค่ะ คุณลูกค้าจ๋า คุณลูกค้าสามารถเลือกซื้อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ เป็นไงคะ สวยงามพรีเมียมมากๆเลยใช่ไหมสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยงานผ้าไทยผ้าทอสวยๆจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราในวันนี้คุณลูกค้าสามารถเลือกซื้อเลือกช็อปได้เลยสวยคลาสสิกมากๆเลยใช่ไหมคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่สนใจสั่งซื้อเฉพาะผ้าผืนนี้จะนำไปตัดผ้าถุง หรือว่าคุณลูกค้านะคะมีช่างที่สามารถตัดกางเกงได้ คุณลูกค้านำไปตัดกางเกงก็ได้นะเราเนื้อผ้านุ่มผิวพรีเมียมสุดๆเลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ห้าร้อยเก้าสิบ บาท หรือว่าคุณลูกค้านะคะสนใจนะคะสั่งซื้อนะคะผ้าไปตัดเสื้อวันนี้สีดำสวยมาก วันนี้สีดำสวยมาก คุณลูกค้าค่ะอัดผ้ากาวเต็มผืนก่อน จากนั้นวาง pattern แล้วก็ตัดเย็บเลย คุณลูกค้าค่ะเป็นผ้ารุ่นเดียวกับเอ่อเป็นผ้ารุ่นเดียวกันกับเสื้อนะคะ ที่อยู่ในหุ่นทั้งหมดเลย คุณลูกค้าขาเป็นผ้ารุ่นเดียวกันซักเครื่องได้สีไม่ตกค่ะซักเครื่องได้สีไม่ตกและที่สำคัญรีดง่ายใส่สบายมากๆด้วยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ ก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย คุณลูกค้าขาชิ้นละ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท สั่งซื้อวันนี้ หนึ่ง ชิ้นนะคะ คุณลูกค้าก็จะได้รับนะคะ กระเป๋าค่ะนุ่มมีกระเป๋าสวยๆแถมให้ฟรีอีกหนึ่งใบด้วยขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจจะรับแบบเป็นเซตหรือว่านะคะจะซื้อแยกแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าค่ะเซตหนึ่งแบบนี้ค่ะเซตหนึ่งแบบนี้สวยๆเลย ก้าร้อยเก้าสิบ บาท เก้าร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ ก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด เซตนี้สีดำรหัส หนึ่งเจ็ด ใครรับทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยจ้า